สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องเอดีพีเจ้าปากครับมาคุยเอดีพีเจ้าปากครับคลิปนี้ครับพี่น้องบรรยากาศทางหลังหันเวทีนะครับพี่น้องมาชมกัน บรรยากาศนะครับผู้ใดอยู่ไปจังไหนมาจังไหนนะครับพี่น้องเดี๋ยวที่พาพี่น้องเลาะจักหน้อย เอ้าก็นางใส่ข้าวแค่
ฮ้อนไหมพี่
เด้อสวัสดีค่ะฮะ
กินข้าวแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ยิ้มแล้วว่าท่านว่า
ยิ้มแล้ว
แม่ที่เราสิไปทางล่างอยู่
เอา
ฮ้อนเลยเนี่ย
เอา ฮ้อนเฮือนอะไรเฮียไปแค่ไหนเฮือนล่ะ พิธีกรผู้น่าเอ็นอุเทนเพชรลำเพลิน
ขอบคุณฉายา
เออ
มาเป็นข้าง
จ้าเอ๋ ดึงน้อย
แอร์จะทันไหมเนี่ย
ทันคือเก่านั่นแหละ ขนาดเราดิ่งรถมาเรายังทันเลย
แบบว่าจะไปนั่นไปนี่อ่ะแต่งหนักว่าเหลือจะเถื่อ
เอาไปนั่นไปนี่ใส่พวกเธอเดี๋ยวพักกันปวดเหี่ยวปวดขี่รู้อยู่หันน่ะ
ฉันไปขี่น่ะ
นั่นว่าตัวมาอยู่มันก็ไปโดนปะ ไปไหนเฮาขับรถเลือดปะ
เลิศเลิศ
เฮ้ยร้อยสี่ร้อย อันเหยียบร้อยสี่สิบมาตลอดทางเนาะ
แอนมีพัดลมอีกปะ
เฮามีตัวเดียวเฮากับพัดอยู่นั่น ห่อนนึกกันเอากัน มันอะไรๆก็หูจักซื้อแหน่พัดลมเบิ่งแหน่พัดลมทอหินนี่มันสิเย็นหยังหยำ
ประหยัดพื้นที่เดี๋ยวหมูบ่ได้ใส่นะ
มันประหยัดมันเที่ยงเต้นบักใหญ่แหมก็เอาใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ได้ดอก
ที่รถบัสแหม
โอ้ยฝากใช้รถสุดไปก็ได้ดอก ไปเลยนั่งคือยังหนาเมียวเกี่ยวขมวดข้าเกี่ยววัดตึง
รู้ ข้อสายขอมาเนี่ย
เด้ นั่นล่ะเอาตัวสมองเฮาก็ได้ตัวละสองร้อยเก้าเก้านั่นน่ะ
แบบฉันกับประหยัดพื้นที่เนาะฉันเลยประกาศเอาอัน
โอ้ยฝากใช้รถหกล้อก็ได้
จริงๆฉันเอาตัวใหญ่มากก็ได้แต่ฉันต้องเอามา
นั่นล่ะเอามาโลด เอามามีฝากเอามาฝากกับเฮาก็ได้เออเฮาคิดรอบละยี่สิบบาท
นี่
อ่าคนขึ้นคนลงไหมเนาะ ทำถึกเที่ยวละสิบบาทดิน กินข้าวแล้วติลิง
อ๋อกินละกินละ
เออ
เปล่าเอง
เอาเอาเอาฝากจัง ไปดอกหาดอกหาเงินก่อน ไอ้ก็จะเป็นคนไหวนั่งนะครับพี่น้อง นั่งไอ้มันคนไหวนั่ง ไหวนอนสถานที่ นะครับมีศาลาพักญาติมีศาลาบ่งพักบ่งเศร้าดีอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เอา นั่งอยู่ทางนี้ติบัน ปาด
มันนั่งอยู่ทางพุ่นกับสิอยู่พุ่นตัว
เฮ้ยแม่นอยู่ อยู่นี่ก็ดีอยู่ดอกมันเย็นดี
ดีเบิดละอยู่ไสก็ดีเบิดละ
เออ มันดีมันมันเย็นมันสว่างสว่างดี
เออดีดีดี ดีดีดี
เออพัดลมตัวใหญ่ก็มี
อันดีไรก็โหมโพด
นั่นแล้ว
ดีพอดีพองาม
อันซุ่มนั้นมันแบบว่าซ้ำอบซ้ำอบข้าวโพดอะนะ
ใส่ละอันพวกเอาด้วยจูขนาดมาเอาแต่เนาะ
เอาท่านมาด้วยติ
อัน เขามาเอาแล้วเขาฝากไว้ไหม
ติ ของผู้ใดล่ะ
ของไอ้น้องเอิญ
ซอยจูจากอันพี่
พ่อ พ่อฝากไว้เด้อว่าสัตว์
จากผู้ใดก็เมาให้
อันของน้องเอิญนี่ของไอ้แม่
บ่ผู้เอาให้ข่อยแม่ของไผก่อน
ของเจ้านั่น พี่
พี่หยังก่อน
พี่หมวดแดงพี่หมวดแดงไอ้ไอ้ไอ้คอยนี่ละ
อ๋อ ครับพี่บินหมวกแดงนะครับขอบคุณขอบคุณหลายสำหรับซอยจุ
พี่ผู้หมวดแดง
เอาผู้หมวกแดงนะครับอ่าขอบคุณหลายครับสำหรับซอยจุ
แล้วว่าเราสิไปหาอยู่ปทุม
โอ้เราที่มาปทุม
ไปแท้ไปแท้แล้วป่ะ
กับอันพี่สาวโคราชเด้อสำหรับกล้วยตากพระเอกตุ้มมาฝากมาให้กระไร
โอ้บอกกล้วยขอกินได้หลายมื้อได้เนี่ย
เออนี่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 
ขอกินกับเขาได้เนี่ย
เตี้ย
เออที่แรกกินกับออกละกินบ่ได้ก็เลยกินกับเขา
กล้วยตาก เออ <laughs> โอ้ยละ เอาเหรียญไปสามบาทสิบบาท
กินไปแล้วได้ก็ได้บ่ได้ก็ทิมไป
<laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่สาวโคราชแล้วก็พี่หมวกแดงนะครับเนาะเออ มื่อนี้เฮาเรียน
ตลกเรื่องใหม่เด้อพี่น้อง
อ่า
เออแต่ว่าเบิ่งซ้ำนี่ก่อน
โอ้ย ต้องเป็นแก้วหนามาแท้ๆเจ้าค่อยมีมา นานแล้วเอ้ยแต่งตะเลงตัวนี้ <laughs> เอ้ยมาคือแถวบ้านนี่เอาสิมวนว่ามวนที่เป็นยังไงพี่น้องยังแต่เบิ่งเพราะว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นการ
เออมาไปยังกันเออเออมาไปยังกันเออ
จับจูบ <laughs> มาดี
มันดี
เออ
เออ
ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อจับจูด
จับจูดครับ
อ่า
กับว่าจับจูดเขาซ้อมกันมาหลายมื้อแล้วล่ะจะว่าจับจูดพี่น้องสิว่าว่าจับจูดอีกแล้ว
คุยกัน เออก็ซ้อมกัน เออก็ซ้อมมา
เขาไม่ได้จับจูดครับพี่น้องครับ
เออก็
เขาสุมไฟเลยหมด
ก็ไหว เอาคุยกันมาแค่เดือนแล้วล่ะ
ครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ถือมาได้เที่ยแรกเออสิเป็นจังไดสิ
ที่แรก
ห้าบ่ห้าจังไดก็ยังแต่เบิ่งเอา
วรรณคดีแฟนตาซี
อ่าฮะ
ครับ
พี่น้องยังแต่เป็นกำลังใจให้ในกลุ่มปิดก็แล้วกันนะครับมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่อ่าบัดยังก็คือ
อำเภอกบินบุรี
อำเภอกบินทร์บุรี
อ่าวัด ยังก็วัดชมพู่ชมพู่ยังก็ได้
วัดรัตนชมพู
รัตนชมพู่เออรัตนชมพู่ขอยไปปิดท้องมาเลยเด้
อ่า บ่พอว่าท่านได้ไปทำบุญน้ำเพิ่นอยู่
ขอยไปเฮ็ด เฮ็ดบุญน้ำเพิ่น เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นปิดท้องมาแล้วเพราะว่าวันเกิดข่อยเด้มื้ออื่น
เต้โอ้
มื้อวันเกิดข่อยมื้อใดก็เลยเฮ็ดบุญ
โอ้คอยสิเนี่ย
มื้ออื่นก็สิมื้ออื่นสอดแจ้งก็สิใส่บาตรอีก
ใช้บาทเท่าอีกเนาะเออนี่เออดีๆเอา
อ่า ก็สิไปหาซื้อขนมนมเนยไว้ตัวแจกหมู่ตัวบัด
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเสียหยังเนาะมาเสียไฟเนาะนี่เนาะ
เป็นซันตาคลอสหารอแจกขนมหมู่ตัวมื้ออื่นน่ะ
มือน่ะ
อ่า
กลับว่าคือเอาละที
เต็มที่ก็สิ หาซื้อขนมยังเนาะมื้ออื่นเนาะ
เอาลูกอมมันยังว่ายังว่าเปียง
ยังก่อนเอลเซ่หรอบ่
เออ อยู่สิทิวรีแบงสัน
เออ
อ่าคนละหัวละหัวจากไปไว้ที เอา
แต่ว่ามื้ออื่นสิหาอย่างเนาะจะดอก
มือวันเกิด มือวันเกิดจานลอยเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้ยสิมีเสื้อไผ่บ่น้อยนี่เนาะวันเกิด
ก็ยังว่าอยู่บ่มีดอก
เด้อ
บ่มีผู้ใดซื้อไปดอก
เอากะห้าตู้ข่อยเสื้อไผ่บ่ได้เนาะ
หลายปีแล้วบ่มีผู้ใดซื้อไป
เด้
เกิดยามใดก็น่าลายามนั้น
เด้
มีปีนึงว่าตอนอยู่สาวหน่อย
ได้เค้กเป่าน้ำเขาเทียบป่ะ
บอสโจเอาเค้กมาใส่หน้าเปิ้มเลย
เต้
เออมีปีนึง
โอ
ว่าจะแห้ลมอยู่ใส่ กำลังสิเป่าไว้แหลมอยู่ใส่เต็มหน้าเลยมีปีนึงอะนะ
<laughs> เออ เต้
อ่า
เออ
นอกนั้นก็บ่มีเลยบัดหาย
เอาได้ถ่ายเบิ่งกันมื้อวันเกิดจานร้อยนะครับพี่น้องเออ
ครับ
เอา เขาจะ มาเปิดงานแล้วตัวเนี่ย
แม่นแม่น
เออ
มีส่วนร่วม ในการสร้างพระพุทธรูป
คนหลายไป
อันเป็นรูปของพระ
หลายได้คนเต็มเต็มอยู่
เต้หลายเลยเต้
เออคอยไปไล่สดทั้งเพจว่างั้น
โอ
พระองค์
คนเต็ม
้เอาเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าหันจักหน่อยก่อน
ได้
เอาไปไปไปน้อง
มาเป็นเวลานานถึง สองพันห้าร้อยกว่าปีแล้ว ดังนั้นสาธุชนจึงพร้อมใจกันสร้างพระพุทธรูปเพื่อเคารพบาทสร้างพระพุทธรูปในวันนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็ถือว่าได้รับอานิสงส์เป็นอเนก
ครับตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็ อยู่กับจักกระจายกันจักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่าสถานที่ทางหลังเวทีก็กว้างกว้างครับพี่น้องนี่ป้าอ้วนก็มา
ซึ่งพระพุทธภาษิตนั้นท่านได้กล่าวไว้ว่าหนึ่งบุคคลใดได้สร้างพระพุทธรูปให้สำเร็จด้วยดีบุกบุคคลนั้นเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว
นะครับ พระเอก อ้าว <laughs> สวัสดีครับ
จะได้เป็นเทพยดาผู้มี
ฮอดแต่โดนเลยจี
สองบุคคลใด
พอตัวราคาพอแต่เมื่อ
เจ้
ได้สร้าง
คืนแล้ว
เออใครอยู่หรอกคนจะมาจากมง
พระพุทธรูป ให้สำเร็จด้วยเงิน
ออกประมาณทุ่มสองทุ่ม
บุคคลนั้นจะได้เป็นพระมหา
ฮะ
ออกประมาณทุ่มสองทุ่มจาก
จักรพรรดิราช
เออ
ประกอบด้วยแก้วเจ็ดประการ
ออกประมาณ ตีแต่ตีหนึ่ง
เป็นใหญ่ในแผ่นดินปฐพีทั้งหมด
ครับ เอาโอเคเตรียมตัวเตรียมตัวตัวพระเอก
สามบุคคลใดได้สร้างพระพุทธรูป
ครับ เอา
ให้สำเร็จนะครับด้วยทองเหลืองและสำริด
ไปก่อน เอามันพระเอกฟุกป่ะครับนี่
บุคคลนั้นจะได้เป็นบรม
เนี่ยครับเซลฟี่ป่ะครับ
ปาด
มีสมบัติเป็น
เซลฟี่ป่ะ
ลูกฟุกป่ะนี่
นี่แหละครับลูกฟุกวัดโต
สี่บุคคลใด
ปาด
พุทธรูป
เซลฟี่ป่ะแม่เซล
ให้สำเร็จด้วยศิลา
แม่แหละเป็นอันแม่อันแม่แหละเป็นอันเอฟซีอยู่แม่
บุคคลนั้น จะได้เป็น
ที่
เฮ้ยแม่น้ำเบิ่งตลอดพระเอกเล็กน่ะลูก
สมเด็จพระอนุรุทธาธิราช
เอาไปอีก
เป็นใหญ่ในดาวดึงส์
ตัวลูกฟุก
<laughs>
ห้าบุคคลใดได้สร้างพระพุทธ
ก็ฝากเนี่ย
ฮะ
รูปให้สำเร็จด้วย
ฝากไทยเนี่ย
วะ
โพ
แต่มือเดียวกูก็ยากกว่านี่
และแก่นจันทร์บุคคลนั้นจะได้เป็นใหญ่ในประเทศสรา
นี่นะครับหมองอยู่หมองเศร้าก็ได้นะครับพี่น้อง
ประกอบด้วยจตุรงคเสนาทั้งสี่
กว้างนะครับพี่น้อง
หกบุคคลใดได้สร้างพระพุทธรูปให้สำเร็จด้วยฉายเจ้าเขียนด้วยพระบทบุคคลนั้นจะได้เป็นมหาพรหมและเจ็ด
นี่นะครับพี่น้องทางนี้ก็สิเป็นอ่า
บุคคลใดได้สร้างพระพุทธรูป
อ่า
ให้สำเร็จ
มอง
ด้วยทองคำธรรมชาติ
เอา ให้ลุงตัวสวัสดีครับ
ปราศจากนาที
แล้วเรียกกับตัวบัดนี้
บุคคลนั้น
แล้วเรียกแล้วมันปะ
ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในการ
ไอ้นั่นนี่ ขนของขึ้นรถมัน
เลี้ยวคนความกับรถจังสิพักผ่อนได้
ข้างหน้า ก็ สำเร็จตามความ
มาตีสอง
จังสินอนได้
ปรารถนา
แม่นครับ
นี่คืออานิสงส์ที่ทุกท่าน
มื้อก็ตื่นเช้าอีก โอ้ทำงานหนักเลยลุง
วัตถุต่าง
หักโหมหักโหมเกินไป
เพื่อนำมาใส่เบ้าจุดทองหล่อหลอมองค์พระพุทธเมตตามหารัตนศรีมุนีนาถ
<laughs> เอาดูแลตัวเองครับ นี่ ปีหน้าทำไมไปเล่นมีดเล่นผ้าอย่างนี้
พันพศสอง
เออมันจะบาดมือนะนั่น
หกสิบเจ็ดนะครับย่อมได้รับอานิสงส์
โอ้พี่พอร่มใหญ่วือๆแถวว่าทั้งพี่ไหม
ท้ายสุดนี้นะครับก็ขอทุกท่านหลังจากตรงพระหลับแล้วก็ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคน
เย็นดีโอ้อยู่หนาเมียนไปตัวนี้ นี่นะครับท่านนี่ก็จะเป็น ชุด เสื้อผ้าอาภรณ์ของทีมแดนเซอร์
นะครับและขอให้ทุกท่าน
นะครับ แล้วมาจะใช้ไหม
มีแต่ความสุขความเจริญสุขใจล้ำกำไกเดอร์พรใจที่ประเสริฐจงบังเกิดแก่ท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านถ้าทุกท่านมีทุกข์ยากไรก็ขอให้ไกลแสนบา
นี่ นี่นะครับ ครับ มีหมองว่าง ดีครับ
อาราถาขอให้ไกลแสนนี้นับตั้งแต่นี้ขอให้ทุกท่านได้ปราศจากทุกโศกโรคภัยมีเงินทองไหลมาค้าขายร่ำรวย
นะครับทีมงานเขาก็ กำลัง อ่า เตรียมตัวสิขึ้น
มีโชคลาภวาสนาลาภผลคูณทวี
โซ่ขึ้นสากขึ้นอ่า โชว์ คอนเสิร์ต
ตลอดกาลและตลอดไปกราบขอบคุณครับ
นะครับช่วงแรกนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งทางหน้าห้านเวทีนะครับ ตอนนี
และขอกราบขอบคุณครับท่าน
อันนี้ก็ กำลังเตรียมตนเตรียมตัวกันนะครับ ยังขับกันเลยนะครับพี่น้อง
ก่อนที่ลูกหลานจะทำการแสดงรับส่งมอบหน้าที่ไปยังที่ดีเจสามผลงานเพลงเชิญครับ
นี่เป็นห้านพระนะครับพี่น้อง ห้านก็เป็นขั้ว
โอ้ยมันต่อร้องไหน
หยัง แม่งก็เสียงเจ้าเจียว
มาต่อรองราคากับฉันค่าโต
<laughs>
เขามาต่อรองราคาค่าโตกับฉัน
เต้เขาตัวอะไรปะเด้
ฉันให้เขาร้อยสี่สิบเขามาต่อฉันร้อยหนึ่ง
เต้ โอ้กูพูดคาหน่อยแต่ที่ ครับเตรียมตัวเตรียมตนนะครับพี่น้อง เอาเอาคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้ไปพอกันคลิปหน้าทั้งช่องเอดีพีจะปากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมพันในคลิปต่อไปได้สิภาพไปเบื้องหน้าหานไว้ที่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับขอบคุณครับ